สวัสดีครับ บริษัท A S P Controller System ครับผมวันนี้เราพามารีวิวแนะนำนะครับ เป็นบอร์ด Smart Control นะครับ ที่ใช้ในการควบคุมเปิดปิดระบบมอเตอร์วาล์วนะครับผมตัวนี้เนี่ยเป็นชุดที่บริษัท สร้างขึ้นมานะครับผมโดย นิยมเอาไปใช้ในเรื่องของการ เปิดปิดวาล์วน้ำหรือสารเคมีหรือว่าจะเป็นปุ๋ยสำหรับการเอาไปใช้ในเกษตรนะครับผมตัวนี้เนี่ยออกแบบมาให้ควบคุมนะครับผ่านมือถือสมาร์ทโฟนเข้ามาด้วยระบบ Wi-Fi นะครับผม ตัวนี้มีทั้งบอร์ดแบบ Wi-Fi แล้วก็ สี่จี นะครับสำหรับพื้นที่ที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตก็ใช้ระบบ สี่จี ได้เลยนะครับผมข้อดีของระบบนี้ก็คือเราสามารถทำการสั่งเปิดวาล์วนะครับตามเปอร์เซ็นต์ที่เราต้องการได้นั่นหมายถึงว่า ปกติแล้ววาล์วนะครับผมวาล์วรุ่นนี้เนี่ยมันจะทำการเปิดนะครับศูนย์ถึงร้อยเลยนั่นหมายถึงว่าวาล์วมันจะเปิดสุดและปิดสุดนั่นเอง นะครับเป็นแบบธรรมดาทั่วๆไปนะครับแต่บอร์ด Smart Control ของเราชุดนี้เนี่ยนะครับดีไซน์ออกแบบมาเพื่อให้ สามารถหรี่วาล์วได้หรือเลือกการเปิดได้นะผมก็คือเปิดแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวเราซูมเข้าไปดูเปิดครึ่งเดียวนะครับก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือจะเปิด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เปิดเต็มเลยก็ได้นะผม นะครับแบบเปิดสุดแล้วก็เปิดครึ่งหนึ่ง ตัวนี้เนี่ยเหมาะในการเอาไปใช้งานเกี่ยวกับการหรี่นะครับเปิดปุ๋ยหรือเปิดสารเคมีหรืออะไรพวกนี้นะครับเราสามารถที่จะทำการ ปรับเปลี่ยนหรือปรับหรี่วาล์วได้นะครับในเรื่องของบอร์ด Smart Control ตัวนี้ควบคุมผ่านมือถือเข้ามาได้เลยเปิดปิดนะครับสั่งงานผ่านมือถือเข้ามาได้ทุกที่นะครับ เดี๋ยวเราลองทดสอบให้ดูนะผมตัวนี้ บอร์ดเนี่ยนะครับสามารถเอาติดตั้งได้เราจะมีขาชุดยึดให้นะผมตัวนี้พร้อมเลยแล้วก็เสารับสัญญาณ Wi-Fi นะครับใช้กับ Wi-Fi Office หรือบ้านของเราก็ได้นะผมส่วนตัวนี้ ก็จะเป็นสายที่วิ่งมาที่ตัววาล์วนะครับ ตัววาล์วตัวนี้ก็คือ เราสามารถเพิ่มได้นะครับเพิ่มสายได้ถ้าว่ามีระยะไกลๆเนี่ยเราก็เดินเข้าไปได้เลยนะครับเดินสายตัวนี้เข้าไปได้เลยส่วนตัวนี้ก็จะเป็น supply ไฟเลี้ยงวิ่งเข้ามานะครับเป็นระบบไฟสองร้อยสิบโวลต์วิ่งเข้ามานะครับการใช้งานเนี่ยอย่างที่บอกไปก็คือ อ่าเราหยิบมือถือขึ้นมาปุ๊บเนี่ย อ่าปกติแล้วนะครับผมเราจะต้องเปิด อ่าวาล์วนะครับก็คือตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นวาล์วแบบทั่วไปมันก็จะเป็นการเปิดแบบเปิดสุดปิดสุดอย่างเดียวแต่ตอนนี้เราสามารถเลือกได้ว่าจะเปิดแบบครึ่งเดียวหรือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง รุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่นแบบอ่าสอง step การทำงานนะครับผมหรือสองฟังก์ชันก็คือเปิดแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันจะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะรีวิวต่อจากคลิปนี้ก็คือจะเป็นแบบสี่ฟังก์ชันนะครับก็คือจะมีเปิดครั้งละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะมีปุ่มตัวนี้สี่ปุ่ม นะครับเดี๋ยวจะมีการรีวิวต่อจากคลิปตัวนี้วันนี้ก็มารีวิว บอร์ดที่เป็นเปิดแบบสอง step ดูก่อนนะครับผม อ่าแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองเปิดแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดูนะผม เราก็กดไปที่สวิตช์นะครับ Open Valve ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะสังเกตว่าวาล์วตัวนี้นะเปิดมาแค่ครึ่งเดียวนะครับผม อ่า เปิดมาครึ่งครึ่งเดียวแบบนี้นะครับ แทนที่มันจะเปิดเต็มนะครับ เราก็หรี่มาเราสมมติว่าเราเปิดปุ๋ยนะครับ หรือเปิดสารเคมีเนี่ยเราอยากจะปล่อยแค่นี้ หรือเปิดแค่นี้นะครับ ก็จะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการสั่งเปิดวาล์วนะครับผม แล้วก็ถ้าสมมติเราต้องการเปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็แตะไปที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เลือกสวิตช์ไปที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วาล์วก็จะเปิดไปที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับ เราต้องการ หรี่ลงมา ห้าสิบ ครึ่งหนึ่งนะครับผม มันก็จะทำงานครึ่งเดียวนะครับ ก็คือเปิดมาแค่ครึ่งเดียว หรือต้องการปิดเลยก็คือแบบนี้นะครับ ปิดเลยก็เป็นแบบนี้ สั่งปิดไปเลยนะครับ ก็เป็นบอร์ดที่เราออกแบบมาเพื่อการเอาไปใช้งานในเรื่องของเปิดปุ๋ย เปิดสารเคมีต่างๆ เปิดน้ำรดต้นไม้นะครับ เราไม่อยากเปิดน้ำเยอะ หรืออะไรแบบนี้เราสามารถหรี่ได้ หรือเราต้องการเปิดครั้งเดียว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็กดที่สวิตช์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้เข้าไปปุ๊บ มันจะเปิดทีเดียวสุดเลยนะครับ แบบวาล์วทั่วๆไปนะครับ ที่จ่ายไฟปุ๊บแล้วเปิดเลยแบบนี้นะครับ แล้วก็ปิดสุดแบบนี้นะครับ อันนี้คือแบบ สอง step หรือ สอง ฟังก์ชันนะครับผม ถ้าเกิดเราเป็นแบบ สี่ step เนี่ยก็คือจะเปิดทีละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เปิดทีละนิดนะครับผม เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆก็เป็น สี่ สวิตช์ สี่ ปุ่มตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมีมาแนะนำอีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากคลิปนี้ เราลองเปิด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ดูอีกทีหนึ่ง อ่า แบบนี้นะครับ เปิดครึ่งเดียวนะครับ แล้วก็ปิด เราต้องการใช้น้ำไม่เยอะนะครับ เราก็ปิดแบบนี้ ให้น้ำไหลเบาๆนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ จะเปิด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ เปิดเต็มที่เลยนะครับ เปิดสุดวาล์วเลยนะครับ วาล์วก็จะเปิดแบบนี้นะผม อ่า อันนี้ก็คือบอร์ดที่เราออกแบบมานะครับ สำหรับตอบโจทย์งาน อ่า ประเภท อ่า เราต้องการที่จะ อ่า หรี่วาล์วนะครับ เราไม่อยากใช้น้ำเยอะนะครับผม เราก็ใช้การหรี่ได้นะครับ หรือเปิดปุ๋ยในการผสมเข้าไปหรืออะไรพวกนี้นะครับ ตาม ตาม อ่า สวนเนี่ย เปิดปุ๋ยเพื่อผสมไปกับสปริงเกอร์นะครับ ปล่อยไปกับน้ำ เราก็ปล่อยได้ตามความต้องการของเราเลยนะครับผม ครับ อันนี้ก็คือเดี๋ยวสั่งปิด เนี่ยผมวาล์วก็จะปิดไปแบบนี้นะครับ ลองดูอีกทีหนึ่ง เปิด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่นะผม ก็คือจะเปิดแค่ครึ่งเดียว อันนี้คือสินค้าตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ที่บริษัทตัวนี้ บริษัท เอ พี ออกแบบมานะครับ ก็จะมีในเรื่องของพวก การออกแบบเปิดวาล์วปิดวาล์วต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็จะมีสิทธิบัตรและลิขสิทธิ์นะครับ ที่เราออกแบบ ถ้าเป็นของบริษัท เอ พี ออกแบบอะไรมาเนี่ย มันก็จะมีในเรื่องของพวกลิขสิทธิ์หรือสิทธิบัตรที่เราจดเอาไว้นะผม ก็คือป้องกันการลอกเลียนแบบต่างๆนะครับ เราก็จะทำตัวนี้เอาไว้แล้วเพื่อให้ตอบโจทย์ลูกค้าในการเอาไปใช้งานต่างๆนะผม โอเคครับ ถ้าสนใจเนี่ยสามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะผม เรา ยินดี ให้คำปรึกษาแล้วก็ออกแบบให้นะผมคืออยากจะได้แบบไหนเปิดกี่ step อะไรพวกนี้นะเราสามารถออกแบบได้หรือจะเปิดวาล์วกี่ตัวอะไรพวกนี้นะครับเราก็สามารถที่จะดีไซน์ได้นะผม โอเคครับก็วันนี้มารีวิวแนะนำเพียงเท่านี้เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมีแบบสี่ฟังก์ชันมา ลงไว้ในช่อง YouTube นะครับสามารถเข้าไปติดตามได้เลย โอเคครับ สวัสดีครับ